ขอดูคำตอบที่
ทางทางอำเภอชัดเจน
ชัดเจนอขอดูคำตอบทางปุ้นแห่งกรรม แต่ เฮาก็บ่ได้ เรื่องนี้เนาะมันมันมัน เฮาจะต้องต้องบอกว่าอย่างไรมันเป็นเรื่องปากท้องเรื่องความกังวลของชาวบ้าน ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงเฮาคนเดียวเฮาเป็นแค่ตัวแทนณวันนี้เฮาเป็นแค่ตัวแทน สิ่งที่กังวลเองหลายๆอย่าง เฮาก็จะต้องฝากไว้ทางกับทางส่วน
ครับครับ
หนึ่งอำเภอยิ้มได้ต้องคนในอำเภอยิ้มได้ก่อนค่ะ
ราชการ
คนนอกถึงจะยิ้มได้
อ่า
เพราะว่าตอนนี้นะท่าน อ่าท่านปลัดครับอมก๋อยเนี่ยมันมีคลัสเตอร์หลายหลายหมู่บ้าน ที่ว่าปิดหมู่บ้านไปหลายหมู่บ้านแล้วมันสถานการณ์โควิดโรคโควิดในระบาดในอมก๋อยเนี่ยมันน่าจะมากกว่าทุกอำเภอ แต่ทีนี้ ไม่ใช่ว่าเขาอยากขึ้นมา อ่าเปิดบูธสินค้านะครับแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้มันเหมาะสมควรที่จะต้องเปิดนะครับ ทีนี้ก็เลยมาขอความเมตตาจากท่าน
ทุกอย่างเฮาจริงๆ
เพราะว่าท่านนายอำเภอเพิ่นมารับฟังเหตุผลมารับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านเลยผมให้ความสำคัญกับเจ้าอมก๋อยเลยครับทีนี้เราก็ต้องมายื่นแบบนี้ เพื่อจะขอความ
ถามว่าเขาอยากทำเขาก็ไม่ได้อยากทำ
ถูกต้องมาอยากทำครับ
เอาไม่ได้อยากทำ
เพราะเราอยากจะอยู่แบบสงบ
อันนี้เป็นตัวแทนของชาวบ้านส่วนหนึ่งจริงๆชาวบ้านอยากมาทั้งหมดแต่สถานการณ์โควิดเราไม่สามารถรวมตัวกันเกินร้อยคนได้แล้วตอนนี้เป็นภาวะฉุกเฉินสมควรจะต้อง
ครับ
จัดการเร่งด่วน ภายในที่เรานั่งรอนี่ได้ก็เจ้าถ้าเปิดสามสิบวันทั้งเดือนทั้งสิบสองเดือนเราก็ยินดี
และวันนี้ก็จะขอความคาดหวังจากท่านว่า
ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนออกมายื่นในส่วนน้อยก็ถือบอกว่าคนอมก๋อยแค่กี่มือเดียวนะครับตอนนี้เพิ่นยังบอกออกมา แต่ถ้าว่ามันไม่ได้ผลอย่างไรก็จะยกระดับอาจจะออกมาทุกหมู่บ้าน นะครับอันนี้ก็ฝากท่านไว้ เพราะว่า เราต้องการที่ผู้นำของอำเภออมก๋อยเขาเนี่ยสูงสุดเนี่ยครับต้อง เป็นห่วงเป็นใยดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่า มารับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับอันนี้ก็ฝากท่านไว้ด้วย ครับผมครับขอขอบคุณครับผม
ค่ะ